เคลียร์อาคารพื้นที่ แล้วคราวนี้โจทย์ของเราคือมันร้อนประเทศไทยมันร้อนมาก พอต้องใส่ชุดเนี้ยซึ่งเสื้อเนี่ย เป็นอาชญากรสำคัญนะครับ อย่าง อาจจะคลุ้มคลั่งซึ่งตอนนี้มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปฏิบัติการของภาคหนึ่งนั้น มันประจำการอยู่ที่อยุธยา การที่เขาจะมาช่วยเราที่นนทบุรีมันใช้เวลาหน่วยผมเนี่ยจะเป็นหน่วยที่จะเข้าไปหน่วงเวลานั้นให้จนกว่าหน่วยที่เขา support ที่
ครับได้ รับการสนับสนุน ชุดสูทคอมแบทให้กับทีมพยัคฆ์นนท์ จำนวน สิบสอง ชุด โดยในครั้งนี้จำนวน สี่ ท่านด้วยกัน ดังมีรายนามต่อไปนี้ครับ
เลยเนี่ยกองสืบของเราเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็เน้นเรื่องความปลอดภัย ครั้งแรกก็สนับสนุนเรื่องหมวกกันกระสุนไปนะฮะครั้งนี้ก็ได้รับการประสานจาก ท่านผู้กำกับ กองสืบนะโดยก็มีแนวแนวดำริเหมือนกับสมุทรปราการนะฮะก็เลย เดิมทีไร้พรมแดนเนี่ยมีมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็ เราจะรวมทุกสภสิบสภ จากชุด เราขาดโล่ โล่นี่ผู้บังคับการว่าเดี๋ยวให้ทำโครงการมาเห็นแต่ว่าเอ๋บอกว่าใช้ประมาณสองสองชุดชุดหนึ่ง ประมาณหนักแปดกิโล ชุด
พูดคุยกันเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาทางท่านผู้ว่ารองผู้ว่านะครับ นะครับหลังจากที่มีการ คัดเลือกนะครับก็หาแนวทางในการดำเนินการต่อ นะครับซึ่ง ผม ผมเองต้องต้องบอกก่อนนะครับผม ก็รับฟังจาก ที่มันผ่านมา
ที่จะคุยตรงๆนะผมเคยนำเรียนทุกคนแล้วว่าการเป็นกตรเนี่ยเราไม่ใช่กระเป๋าตังค์ตำรวจแต่
ที่ท่านพูดมาว่า จะมีการบูรณาการในการจัดงานร่วมกันในระหว่าง ของสิบเอ็ดโรงพักในจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้ผมผมได้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตามโรงพักเนี่ยมีการ
ท่านประธานชาตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับของเรา ทางช่องทะเบียนก็ ยินดีสนับสนุน ทางโครงการอยู่แล้วนะครับซึ่งขอขอบคุณ
คือเราไม่ได้มองว่าตัวเงินว่าจะต้องมาช่วยกันเท่าไหร่หรือยังไงวัตถุประสงค์ของเราคือ
ของปากเกร็ดที่สัน ก็พยายามช่วยดูแล ในส่วนที่ตำรวจของเราขาดหายไป และก็ในคณะกรรมการ
สวยงามครับขอบคุณครับผมเรียบร้อยครับ
ครับและ
ผลกดตลอด
โอเค
ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานที่ปรึกษา ของ ผู้บังคับการกองอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี นะครับวันนี้ได้นำคณะกตล.ไร้พรมแดนของจังหวัดนนท์ประกอบด้วยสภ.บางใหญ่สภ.บางศรีเมืองสภ.ไปบางสภ.ปากเกร็ดนะฮะเรามาทำกิจกรรมดีๆให้กับกองบังคับการตำรวจนนทบุรีโดยเฉพาะกองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดนนทบุรีได้มอบเสื้อคอมแบทให้เหมือนที่ท่านผู้บังคับการนนทบุรีได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้วนะฮะเรื่องความปลอดภัยและเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะทางกตล.ไร้พรมแดนของเราเนี่ยเราก็ได้จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆมาให้กับกองกับสืบสวนสอบสวนหรือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีมอบ หมวกกันกระสุนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มามอบชุดคอมแบทซึ่งอันนี้มี คุณลักษณะพิเศษนะฮะ ดังที่รายงานไปเมื่อสักครู่และ ในอนาคตอันใกล้นี้นะจะ จัดหา เกาะนะฮะเกาะซึ่งจะเป็นเกาะนำในการปะทะเพื่อความปลอดภัยของข้าราชการตำรวจจังหวัดนนทบุรีนะซึ่งกำลังให้ทางผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนทำแผนมาเพื่อเสนอผม ผมจะได้นำไปประชุมใน ชมรมกตล.ไร้พรมแดนนะและก็จะจัดหาให้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานกตล.ไร้พรมแดนนะฮะที่มาร่วมกันเป็นจำนวนมากซึ่งจะเกิดนิมิตหมายที่ดีให้จังหวัดนนทบุรีของเราว่าเรากตล.ไร้พรมแดนเรารักกันไม่ทิ้งกันนะครับรู้รักสามัคคีนะครับขอบคุณครับ